ตอนนี้ก็มาติดตามข่าวฉาวของเกาหลีใต้นะคะ กับคดีล่วงละเมิดทางเพศของเด็กใน หนุ่มคนดังนะคะ อย่าง Rapper Choi Ha Min นั่นเองค่ะ ก็มีรายงานนะคะบอกว่า Choi Ha Min ซึ่งเป็นแรปเปอร์ผู้เข้าแข่งขันในรายการ High School Rapper ได้ขึ้นศาลเพื่อพิจารณาคดีล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์ซึ่งเป็นเด็กชายไปเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาโดยทางทนายความของ Choi Ha Min ค่ะได้บอกกับศาลว่าในตอนนี้แรปเปอร์หนุ่มนั้นกำลังมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตที่ส่งผลกระทบต่อความไม่มั่นคงทางด้านพฤติกรรมโดยทนายความนั้นได้นำหลักฐานการรักษาตัวของ Choi Ha Min มาให้ศาลได้รับทราบด้วย จากการรายงานข่าวเพิ่มเติมล่าสุดของสื่อในเกาหลีก็เผยว่า Choi Ha Min ได้เข้ากลุ่มกรุ๊ปแชทที่มีแฟนๆจำนวน อยู่ในกลุ่มนั้นราว 60 คนนะคะแล้วก็ได้กล่าวขอโทษทุกคนที่ได้สร้างความเสียหายรวมถึงความเดือดร้อนให้กับเหยื่อและครอบครัวของเหยื่อด้วยส่วนตัวของ Choi Ha Min นั้นก็ยอมรับว่าสุขภาพจิตใจของตัวเองไม่ค่อยสู้ดีนักและเขาจะเข้ารับการบำบัดรักษาโดยเจ้าตัวรับปากว่าจะไม่ให้เหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันนี้เกิดขึ้นอีก Choi Ha Min ได้สร้างชื่อมาจากการเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการ High School Rapper ของทางสถานีโทรทัศน์ Mnet ซีซั่นแรกและด้วยความสามารถที่โดดเด่นนะคะก็ทำให้เขาเนี่ยได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัด Just Music ค่ะ โอ้ถือว่าเป็นคดีร้ายแรงนะคะ
นะครับ